ห่างโลกเวียนวน
รู้สึกสบายตัวไหมลองลุก
ของคนลุ่มหลงโลกี
สบายตัวนะอันนี้เราไปดูหลังถ้าหลังเนี่ยก็คือปัญหาอยู่ตื้นๆค้รับนอน
พระพุทธองค์ทรงชี วิธ
คว่ำลงี
พระธรรมนำทาง
นอนคว่ำลง เดี๋ยวปรับกระดูกหลังนิดเดียวครับ กล้ามเนื้อหลังสองฝั่งมันจะตึงไม่เท่ากันนะครับพอเราไปปรับกระดูกหลังนิดเดียวนะมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าโอกาสที่เราจะกลับมาเหมือนเดิมก็คือว่าถ้าเรานอนที่นอนไม่สูงหนาเกินไปนะครับมันก็จะกลับเข้าแต่ถ้าเรานอนที่นอนสูงหนาปุ๊บเนี่ยมันไม่กลับเข้าที่เหมือนเดิมปุ๊บมันก็จะปวดหลังเรื้อรังนะ อันนี้แหละคือเราปรับแล้วก็กดนิดเดียวนะฮะ เราเรียกว่าจัดสรีระนะครับอันนี้ นั้นในครอบครัวได้ทำกันบ่อยๆปุ๊บเนี่ยเลือดลมจะเดินสะดวกสบายตัวครับไม่เจ็บไม่ป่วย นะครับเดี๋ยวมันจะลั่นกึบกึบกึบกลับเข้าที่ แต่ถามว่าทำแล้วหายแล้วเนี่ยอาจจะหายขึ้น7 วัน 8 วันหรือเดือนหนึ่งแล้วกลับมาเป็นอีกได้เราก็ทำบ่อยๆเพราะฉะนั้นครอบครัวต้องมาเรียนรู้วิธีการแค่นี้ไม่ต้องไปเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็ทำได้เลยแม้ต้องไปเรียนอะไรมากมายนะ ลองลุกขึ้นมาเนี่ยสบายตัวไหมครับเนี่ย
สบายตัวครับ
วิธีการทดสอบว่าเราจะ เป็นหรือไม่เป็นเนี่ยลองเหยียดขาไปลูก นะเหยียดขาไปแล้วมือนะก้มไปแตะถึงปลายเท้า ถ้าแตะถึงปลายเท้าโอกาสที่จะเป็นโรคหมอนรองกระดูกปิ้นหรือว่ากระดูกทับเส้นประสาทเป็นศูนย์ครับไม่มีโอกาสเด็ดขาดครับเท่านั้นเองครับ โอเคนะครับ สาธุเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับก็คือแกว่งแขนเป็นลูกตุ้มนาฬิกาแบบขยมขยมนิดๆนะครับดูนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ แล้วปล่อยไปเรื่อยๆนะจนปลายมือนะแตะถึงปลายเท้าปุ๊บก็คือปลอดภัยแล้ว ถึงไม้ แตะดูสิอันเนี้ยแตะอย่างนั้นท่านผู้ชมถ้าแตะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไม่มีโอกาสเป็นโรคหมอนรองกระดูกเพราะมันจะดีดกลับเข้าที่หมดเลยครับ ต่อไปวิธีการอย่างนึง
คือนั่ง
แล้วนอนหงายลงไปนะ นอนหงายลงไปเลยครับ ท่านี้ครับอันนี้ หมอนรองกระดูกกลับเข้าที่หมดเลยครับ ด้วยการนอนแค่นี้เอง นะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเลย นะกระดูกตั้งแต่ทีหนึ่งคือตั้งแต่บ่าลงมาเนี่ยถึงก้นกบเนี่ยมันจะดึงกลับเข้าที่หมดเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับเพียงเท่านี้ครับท่านก็ปลอดภัยจากการเป็นโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาท 100% ครับเจริญพร